When you walk through a storm, hold your hand.
สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนมาชิมขนมนะครับ ที่ร้าน LE MONTEE สาขาสามเสนนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ สถานีรถไฟสามเสนนะครับผม ตอนนี้ร้านจัดทีม Liverpool นะครับ ใครเป็นแฟนเดอะค็อป Liverpool ก็แวะมาถ่ายภาพกันได้นะครับผม ที่ LE MONTEE สามเสนนะครับ นั่งกินขนม มีจัด ถ่ายพรีเมียร์ลีกให้ดูด้วยนะครับผม บรรยากาศหน้าร้านนะครับ จัดในธีม ขาวแดง สำหรับใครที่มาช่วงเช้านะครับ จะมีรถตู้ด้วยครับ รถตู้ที่แต่งเป็น ธีมของ Liverpool นะครับ ตอนนี้ก็มีป้าย ให้ถ่าย สวยๆกันเลย แต่งร้านนี้สวยมากเลยครับ ขนมออกเป็นแนวฝรั่งเศสนะครับ เพราะที่อ่านมาก็เห็นบอกว่าเป็นแบรนด์ของเกาหลี มีขนมปังโอจีนะ เด็ดสุดก็นี่นะฮะครัวซอง ใครชอบเป็นเค้กก็มีนะครับ ราคาก็ไม่แพงเลยนะครับ มีมุมสวยให้นั่งจิบ กาแฟนะครับ ใต้ร่มไม้ ต้นไม้ต้นนี้ก็สวยมากเลย
ต้นไม้สวยมากเลยอะ มันมีแต่โดนนี่น้องต้นไม้ เหรอ
ใครมาช่วงนี้ก็นี่แหละฮะ ไฮไลท์ที่ร้านก็คือ The Kop Liverpool
อ๋อมีตั้งแต่ ก่อนแล้วต้นไม้แล้วใช่ไหม
พรีเมียร์ลีก
ใช่ค่ะ
เตรียมทีวีจอใหญ่ด้วยนะครับ มุมสวยๆทั้งนั้นเลยครับเหมาะกับการถ่ายรูปมากเลย สาวคอปนี้ห้ามพลาดเลย
เขาจะเปิดตอนไหนตอนแข่งฟุตบอลเหรอ
น้ำก็สะอาดสะอ้านนะครับ น่าเข้ามาใช้บริการมาก ครัวซองนะครับทางร้านก็บริการเวฟให้นะครับ น่าจะอร่อยมากเลยร้อนๆตัวนี้เป็นอะไรคะ
เออเอสเปรสโซ่เย็น
เอสเปรสโซ่เย็นนะครับผม ชิมแล้วครับผม อยู่กับตุ๊กซ่า
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่กินก้อยมา <laughs> แวะกินขนม
หลังจากที่กินก้อย
ต่อ <laughs>
อาหารอีสานนะคะแล้วเราก็จะมากิน
ดู ดูแก้มซะก่อน
<laughs> เราก็จะมากินอาหารฝรั่งเศสนะคะ ครัวซอง เป็นอาหารฝรั่งเศสนะคะทุกคน เห็นไหมคะ ครัวซอง อันบักไงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มาได้อค่ะเด้อเก้าสิบบาท <laughs> ครัวซองค่ะ ตอนแรกว่าจะกัดเอาอันนี้เขาจัดมาให้อย่างดีเลยดูสิคะเขาจัดมี การกินนะคะ การกินจะโชว์การกินนะคะ หั่นนะคะ หั่น เอาส้อมอุ๊ยกรอบมากเลยค่ะทุกคน อืม ทำดีมากเลยค่ะ หอมนะคะ หอมกรอบนะคะ
บริการอุ่นให้ใหม่ๆนะครับ
เวฟให้ใหม่ๆนะคะ ดูสิคะ อันนี้เป็นครัวซองธรรมดานะคะ กินนะคะ อืม อร่อย อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ
ป้อนสักคำสิคะ
LE MONTEE นะคะ อืม อร่อยอ่ะ มันเป็นแบบ ถ้าใครจะเอากลับบ้านก็เอากลับได้แล้วก็ไปเวฟอุ่นได้นะคะเก้าสิบบาทนะคะเพื่อน แต่ไม่อิ่มนะคะ สู้ก้อยไม่ได้ อืม เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ ลิ้น ลิ้นคุณถึงไหมคะ
กรอบดีครับ
กรอบนะคะ
หอมหอมเนย
หอมเนยใช่ไหมคะ เนี่ยดูสิ อืม ครัวซองดีๆ โอ้ฟินมากเลยอ่ะ อร่อย
หยิบมาส้มมาดูสักหน่อยสิจ๊ะ จะเข้ากันดีมากนะครับ
มันจะเข้ากันค่ะ มันจะ
น่าจะมาช่วงพักเที่ยงน่าจะดี เป็นมุมรับถ่ายภาพได้สวยเลยผมว่า
สวย นะ
อือหือ
เป็นไงคะ
แปลว่าจับมาเด็ดครับ อีกสักคำ
คำ กรอบ อืม ชอบมันกรอบๆเนี่ย
อร่อยตรงที่มันใหม่ๆแหละ
อืม อืม อร่อย ต้องกินคนละชิ้นพอดี
ผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาชิมนะครับผม